สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธิดาลำถึง นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา วันนี้จะมานำเสนอบทความเรื่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเรียนรู้เชิงผลิตภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ขอเชิญรับชมการนำเสนอค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบันการศึกษามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ก้าวเข้าสู่การศึกษาในยุค สี่จุดศูนย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันที่มุ่งพัฒนาให้รูปแบบการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัย สอดคล้องและเท่าทันกับสภาพปัญหาสังคมในปัจจุบัน และที่สำคัญเพื่อให้ผู้เรียนเกิดศักยภาพที่ดียิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์จึงถอดความรู้เกี่ยวกับปรัชญาการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์และผลิตภาพ มาเป็นในรูปแบบของการเรียนรู้เชิงผลิตภาพ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า productive learning ที่เป็นการเรียนรู้ที่สอนมุ่งเน้นให้เกิดความเป็นรูปธรรม เน้นความสร้างสรรค์ที่เกิดจากความคิดของตัวผู้เรียนเอง โดยมีอาจารย์ผู้สอนเป็นผู้ที่คอยชี้แนะหรือให้คำแนะนำในการสอน และการเรียนการสอนจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงไปก้าวเข้าสู่การเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับปัจจัยที่ส่งผลต่อการเรียนรู้เชิงผลิตภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อทัศนคติของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนรู้ในรูปแบบการเรียนรู้เชิงผลิตภาพ โดยการวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงปริมาณ โดยเก็บแบบสอบถามจากนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นนักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทุกชั้นปี ประชากรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ คน และเราได้ใช้กลุ่มตัวอย่าง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คนจากการคำนวณสูตรของทาโร่ยามาเน่ มาใช้ในการวิจัยเชิงปริมาณครั้งนี้ ซึ่งในการวิเคราะห์ข้อมูล เราได้ใช้วิธีการวิเคราะห์ทางสถิติ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูป หรือ เอส พี เอส เอส เพื่อคำนวณร้อยละเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ย x bar และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน โดยการแปลผลข้อมูลนั้น ก็จะมีในส่วนของการหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ด้วยวิธีการของ Pearson Correlation ซึ่งผลการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ
ซึ่ง
สรุปได้ว่า ภาพรวมของทัศนคติของนักศึกษาที่มีต่อการเรียนรู้เชิงผลิตภาพ ผลรวมทั้ง สาม ด้านมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดแปดสาม ซึ่งอยู่ในระดับมาก ถือว่านักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีทัศนคติเชิงบวกต่อการเรียนรู้ในรูปแบบนี้ และที่เรียงลำดับจากมากไปน้อย ได้แก่ ด้านการจัดการเรียนการสอน สี่จุดศูนย์หก มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก ด้านการวัดและประเมินผล สามจุดแปดแปด ค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก และด้านขั้นตอนการสอน สามจุดห้าห้า มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากเช่นเดียวกัน ค่ะ ผลการวิเคราะห์ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ดูจากตาราง ตัวแปรและค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ในด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดเจ็ด สอง ด้านขั้นตอนการสอนอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่หก สาม ด้านการวัดและประเมินผลอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งแปด โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อทัศนคติของการจัดการเรียนรู้เชิงผลิตภาพทั้งสามด้าน ปัจจัยที่มีค่าความสัมพันธ์สูงสุดคือ ด้านการวัดและประเมินผล ความสัมพันธ์รองลงมาคือ ด้านการจัดการเรียนการสอน ส่วนปัจจัยที่มีความสัมพันธ์ค่าต่ำสุด คือด้านขั้นตอนการสอน โดยค่าความสัมพันธ์ทั้งหมด สรุปได้ว่าเป็นค่าสัมพันธ์ทางบวกกับทัศนคติต่อการเรียนรู้เชิงผลิตภาพ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สรุปนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อทัศนคติของนักศึกษานั้นอยู่ในระดับความคิดเห็นที่เห็นด้วยอย่างมากในทุกด้าน ได้แก่ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านขั้นตอนการสอน และด้านการวัดประเมินผล กล่าวคือ เมื่อนักศึกษามีการตอบสนองกับการเรียนรู้เชิงผลิตภาพไปในทิศทางที่บวก มีมุมมองที่ดีกับการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะยอมรับในการเรียนในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ ข้อเสนอแนะในการปฏิบัตินะคะ หนึ่ง คือ ผู้สอนควรทำความเข้าใจกับนักศึกษาในการเรียนตามรูปแบบ Productive Learning นี้ เช่น มีการปฐมนิเทศเพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมนักศึกษาและอาจารย์ผู้สอน อาจารย์ผู้สอนชี้แจงรายละเอียดเนื้อหาเบื้องต้นและงานที่จะมอบหมายให้นักศึกษาทราบก่อนที่จะเริ่มเรียนในแต่ละรายวิชานั้นๆ สอง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ควรอำนวยความสะดวกในการค้นหาข้อมูลแก่นักศึกษา เช่นความครอบคลุมของอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ต ไวไฟ ที่ใช้ได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ส่วนข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ควรมีการดำเนินงานวิจัยเชิงปฏิบัติการ โดยมีการระดมความคิดร่วมกันของอาจารย์ผู้สอน ในการสร้างโมเดลรูปแบบการเรียนรู้เชิงผลิตภาพสำหรับนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมถึงมีการศึกษาปัจจัยด้านอื่นๆที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงผลิตภาพ ทั้งในปริมาณและคุณภาพค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้